สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิด Secret Lair กันต่อนะครับ อันนี้จะเป็น Secret Lair The Star Gaze Back นะครับ ดวงดาวหันกลับมามองอะไรสักอย่างหนึ่ง Foil Edition นะครับ ก็ลืมไปแล้วนะครับว่าข้างในเป็นอะไรเรามาดูกันนะครับ ก็ชุดนี้จะอยู่ในซีรีส์ของอะไรนะ จะเป็นแนวภาพวาดภาพวาดนะ อ๋อ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกเผ่า Elemental นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมชื่อเป็นดวงดาวนะมาดูกัน ว่าธีมเป็นยังไงนะครับ โอเคไปแล้วจะเป็น Flamekin Harbinger นะครับ การ์ด uncom นะจ่าย1ได้1/1เมื่อลงมาในสนามเราสามารถที่จะ search หา Elemental Card นะครับ โชว์มันแล้วขึ้นแล้วก็เอาไว้บนกองนะครับ ก็เป็นการ์ดแบบเหมือน ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ต่อไปออมนาดนะครับ Locus of Rage นะครับไล่7นะครับ เป็นออมนาดร่าง2นะครับ ตรงนี้ก็ดูง่ายๆนะครับเขาจะเพิ่มสีไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกก็จะเป็นสีเขียวล้วน พอร่าง2จะเพิ่มสีแดงเข้ามาร่าง3จะเพิ่มสีฟ้านะจำไม่ผิดนะครับ ร่าง4เพิ่มสีขาว แล้วก็มาจบที่ ร่างไพเรเซียนนะที่ แทบจะหาคนเล่นไม่ได้นะวันนี้จะเป็นร่าง2ได้6ได้7นะครับ ได้55 Elemental นะครับมี Landfall คือเมื่อ land ลงมาในสนามนะครับ เราจะสร้าง 55 Red Green Elemental อีก1ตัวนะครับเป็นโทเค็น แล้วก็เมื่อใบนี้หรือ Another Elemental you control ตาย ตัวนี้จะยิง3ใส่อะไรก็ได้นะครับ ก็เป็นรูปเหมือนตัวกลมๆนะ ต่อไป Risen Reef นะครับ เป็น uncom นะฮะ Elemental จากชุด M สักอย่างที่มีออมนาร่าง3อยู่นะครับ ตอนนั้นก็จะมี deck standard เป็น deck Elemental นะครับ ผมจะบอกว่าเมื่อลงไล่3 Simic ได้1/1นะครับ แล้วก็เมื่อ ตัวนี้หรือ Another Elemental ลงมาในสนามครับเราจะดู top card ถ้าเป็น land เราจะเอาลงมาในสนามได้เลยนะครับ เราก็ tap ลงมาในสนาม tap นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่จะ เอาขึ้นมือแทนนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องโชว์ได้นะครับแล้วก็เอาขึ้นมือเฉยๆนะครับ สำหรับ Risen Reef นะครับ เป็นคล้ายๆแมวไปแล้วนะฮะ ต่อไป Voice of Resurgence นะครับ หรือว่าตัวกวางนะฮะแต่ว่าร่างนี้ไม่กวางนะครับ แต่ว่ายืนท่าเดียวกันนะ Voice of Resurgence แต่ก่อนเป็น Mythic นะครับ แต่ว่าโดนลดเกรดมาเป็น rare ในช่วง บล็อกสักอย่างหนึ่งบล็อก Modern นะฮะ ตัวนี้จะไล่2นะครับ เป็นเซเลสเนียนะครับ หรือเซเนนยาอะไรไม่รู้เรียกว่ายังไงเหมือนกัน ไล่2ได้2/2เมื่อฝ่ายตรงข้ามเล่น spell ใน turn ของเรานะครับ แล้วก็ เมื่อตัวนี้ตายครับ ก็จะสร้าง Green White Elemental Creature Token ที่พลัง ตามจำนวน creature you control นะครับ จากกวางกลายเป็นเหมือนพระอาทิตย์นะ และก็การ์ดแถมนะครับ Shadowmourne Apostle นะครับ ไม่รู้ว่าเป็น rare หรือเปล่าไอ้นี้ ไม่รู้ว่าช่วงนี้เขายังแจกเป็น Sliver อยู่หรือเปล่าครับว่าน่าจะเป็น กล่องแรกที่เปิดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ในชุดอื่น Shadowmourne Apostle จะเป็นตัว rare นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว rare ก็ ถือว่าโชคดีนะฮะ ก็ต้องไปเช็คดูก่อนนะครับ นี่ครับ ร่างนี้ก็จะ ตามนี้เลย โอเค ก็จบแล้วกับการเปิดชุด The Star Gaze Back นะครับ เมื่อดวงดาว หันกลับมามองนะ ดูเรียกอย่างนี้หรือเปล่า โอเค ก่อนจากกันก็ มีโค้ดนะครับ Wild Elden ตามนี้เลยนะครับ โอเคพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ